รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หลายๆ คนคงเคยได้ยินคำว่า บวร ที่หมายถึง ประเสริฐ ล้ำเลิศ แต่น้อยคนจะรู้ถึงความหมายนัยยะที่ซ่อนอยู่ในแต่ละตัวอักษร ที่เกิดขึ้นด้วยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีลักษณะสามประสาน ที่เป็นต้นกำเนิดของคำว่า บวร บ้าน วัด โรงเรียน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในชุมชนของเรา บ้าน
วัด
และโรงเรียน
พวกเราทุกคนพร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ ไป
ไปกัน
ไปกัน
กันเลย
เลยตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนหรอ
เลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านซับชุมพล
ตอนนี้เราอยู่กันที่ ตำบลหนองหญ้าขาว
อำเภอสีคิ้ว
จังหวัดนครราชสีมา
จังหวัดนครราช
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปศึกษาเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านเรานะคะ ไปกันเลย
ไปกันเลย
Let's go!
บ้านซับชุมพล มีพื้นที่ทั้งหมด 6,210 ไร่ ทิศเหนือติดกับบ้านลำบ้านใหม่ ทิศใต้ติดกับบ้านหนองหาน ทิศตะวันตกติดกับบ้านหนองไผ่ และทิศตะวันออกติดกับบ้านซับสมบูรณ์ แรกเริ่มเดิมทีมีชื่อเรียกว่าบ้านซับกระบุด เพราะมีตำนานเล่าขานว่ามีสัตว์ชนิดหนึ่งมีลักษณะคล้ายลิง แต่ชาวบ้านเรียกว่ากระบุด จึงเรียกชื่อหมู่บ้านซับกระบุด ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อหมู่บ้านเป็นบ้านซับชุมพล นี่นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านคุณตาชาญที่จะมาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติของบ้านซับชุมพล ไปดูกันเลยค่ะ
ตาชื่อตาชาญกึ่งกลางครับ ก็อยู่ที่นี่ก็มานานเกิดอยู่ที่นี่แหละครับ เกิดอยู่ที่นี่ ตอนนี้60กว่าๆละ62ละก็ถือว่า <laughs> เป็นคนเก่าพอสมควรนะหนู <laughs> ตั้งถิ่นฐานนี้ ตาก็ไม่ทันเหมือนกันนะหนู แต่ว่าก็พอรู้อยู่ว่ามันมานานพอสมควร คนตั้งถิ่นฐานก็มีคนแก่ คนเฒ่าที่อยู่บ้านเหนือสีคิ้วคือแม่ยายอ้น แก่คนมาก่อนกันนะหนู พ่อเทากึ่งกลางนี่พ่อของตาเองนี่แหละ มาตามกันมาก็ไม่นานเกินกันหรอกไม่เกินไม่น่าจะไม่ถึงปีด้วยซ้ำพ่อใหญ่ทิ พ่อใหญ่ที่แม่ใหญ่นางปันจันทึก ลูกที่มาที่ค่อยทยอยตามกันมา ก็มาตั้งชื่อบ้านซับกระบุตร
ชื่อผู้ใหญ่บ้านคนแรกคือใครคะ
พ่อใหญ่ช่อขอสีกลางลูกสมัยก่อนทำถ่านอย่างเดียวลูก ที่เข้ามาอยู่นี่ทำถ่านอาชีพทำถ่านกันอย่างเดียวเลย ตัดไม้ทำถ่าน
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณตาชันกึ่งกลางที่ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติบ้านซับชุมพลในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบ
ครับสวัสดีครับลูก
ตอน
นี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนบ้านซับชุมพลแล้วนะครับ
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่โรงเรียนบ้านซับชุมพล เราไปสอบถามผู้รู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของโรงเรียนบ้านซับชุมพลกันนะคะ ไปศึกษาพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมสุเมธเขื่อนวิถีนะครับบรรจุอยู่ที่ซับชุมพลเนี่ย1 พฤษภาคม 2524 สมัยก่อนนะครับ โรงเรียนนี้ก็อยู่กลางทุ่งเลย อยู่กลางป่า เด็กสมัยก่อนก็ไปเรียนอยู่หนองไผ่ โรงเรียนหนองไผ่รู้จักไหมครับ มันไกลมาก มันเป็นทางทราย พอต่อมาคนมากขึ้นก็เลยย้ายมาตั้งที่นี่ ปี 2514 อาคารไม้ตรงนี้ครับนี่สร้างมาจากเนี้ยเพิงแบบนี้ต้นมะขามเนี่ย3 ห้องเรียนเป็นไม้หลังคาติดดิน แต่ว่ามีอาคารหลังนี้แล้วครับ อาคารหลังนี้ผมมานะครับ ปี 24เนี่ยเป็นอาคารชั้นเดียวสองชั้นนี้ครับ แต่ว่าใต้ถุนโปร่งโล่ง แต่ว่าอาคารหลังนี้สร้างเมื่อปี 2514 โดยมีอาจารย์เฮียงคำหลาเป็นครูใหญ่คนแรกคนเดียว
บ้านจึงได้ระดมความคิดเห็นในการจัดตั้งโรงเรียนขึ้นใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช 2514 โดยมีนายเฮียงคำหลาเป็นครูใหญ่ตรีในขณะนั้น ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนบ้านซับกระบุตรเป็นโรงเรียนบ้านซับชุมพล และได้บรรจุแต่งตั้งนายประเทืองเพ็ญสูงเนินมาดำรงตำแหน่งครูเมื่อวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2516 วัดซับชุมพล เป็นวัดคู่บ้านของชาวซับชุมพล ในอดีตมีหลวงพ่อเฉย เป็นเจ้าอาวาสองค์แรก ต่อมาในปีพุทธศักราช 2555 ได้แต่งตั้งพระครูใบฎีกา นิคม ขติยาโน เข้ามาเป็นเจ้าอาวาสวัดซับชุมพล และเป็นเจ้าคณะตำบลหนองหญ้าขาว
ทั้งหมดกราบนมัสการพระอาจารย์
ตั้งแต่มาอยู่นี่ก็มาเห็นเป็นวัดเรียกว่ายังไม่ทันได้พัฒนาก็มีป่าไม้อยู่ทางด้านหลัง แล้วก็มีต้นธูปต้นผือลักษณะเนี้ยนะหลวงพ่อก็เลยมาเห็น ก็เลยมาบูรณะใหม่ แล้วก็มาขุดบ่อขึ้นมา เพื่อที่จะได้มีน้ำแล้วก็ทำเป็นลานธรรมทำลานปฏิบัติธรรม งานปริวาสกรรม อันนี้ก็คือประวัติที่เป็นมาก็คือตั้งแต่หลวงพ่อมาอยู่ ก่อนนู้นก็คือหลวงพ่อเฉยพญาสุภัทโทท่านก็อยู่มาหลายปี
วัดบ้านซับชุมพลมีความสำคัญกับชุมชนอย่างไรบ้างคะ
อ๋อว่าวัดมีความสำคัญกับชุมชนอย่างไรใช่ไหมก็มีความสำคัญก็ทำให้เกิดญาติโยมมีความศรัทธาทำให้ญาติโยมมีศรัทธาในการทำบุญตักบาตรไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาก็ดี หรือว่าเป็นวันพระก็ดีโยมก็พากันมาวัดทำบุญทุกวันพระทำบุญประจำปีก็คือมีงานกฐินผ้าป่าลักษณะนี้ก็โยมก็ได้มาทำกันทุกปี แม้แต่โรงเรียนเราก็ได้ไปสอนธรรมะหรือสอนเกี่ยวกับมีความรู้ในทางธรรม มีงานมีการวันเด็กวันอะไรเงี้ยก็จะไปแจกทุนไปอะไรตามที่เห็นนี่แหละ
เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆบริเวณวัดกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ทำปฏิบัติธรรม คือมีพระใหญ่มีพระเรียกว่าถือว่าเป็นมงคลแล้วก็หลังจากสร้างพระก็คือก็ทางนี้ก็จะเป็นป่าไม้นี่เป็นป่าไม้ที่เราเห็นหลวงพ่อมาปลูกหมดเนี่ยป่าไม้เนี่ยเมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยเนี่ยก็คือมาปลูกไว้หมดมึงถึงได้เป็นแถวเป็นแนวแบบนี้3 ไร่นี่สำหรับบ่อน้ำบ่อนี้ แล้วก็พอขุดขึ้นมาหลวงพ่อก็สร้างพระอาจารย์ก็สร้างศาลาแปดเหลี่ยมขึ้นมาเอาไว้ให้โยมพักผ่อนหรือมาปฏิบัติธรรมลักษณะนี้ก็คือมาได้หลังจากนั้นก็เอาปลามาปล่อยที่ให้อาหารปลานี่ที่จะให้ญาติโยมมาให้อาหารปลาอาหารให้ปลาเนี่ยปลาก็จะขึ้นมาให้คนละถุงละถุงเลยให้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 เลยปลาจะได้ขึ้นมาเนี่ย
พระอาจารย์ได้เข้ามาพัฒนาและบูรณะรอบๆบริเวณวัดขึ้นมาใหม่ ได้สร้างลานธรรม มีพระเมตตามหามงคลองค์ใหญ่อยู่ตรงกลาง ปลูกต้นไม้รอบๆบริเวณวัด ชาวบ้านเรียกกันว่าป่าปริวาสธรรม อีกทั้งยังมีการขุดบ่อน้ำ นำปลามาปล่อย บนพื้นที่ 3 ไร่ ซึ่งเป็นเขตอภัยทานของวัด และได้สร้างศาลาแปดเหลี่ยมไว้ตรงกลางสระเพื่อให้ญาติโยมที่มาวัดได้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจ
และนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆบริเวณวัดซับชุมพล ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันนั้น รอติดตามชมตอนต่อไปกันเลยค่ะ